ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว8 โมงเช้าจันนี้ช่อง 3 กด 33
ชมการใช้งานใน จอ 2 กิกนะครับแรม2กิกรอม 16นะครับ อันนี้เราดูผ่าน
ประตูมิติ กาลเวลาที่ทับซ้อน
ลุกทีวีนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนช่องได้นะครับ จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เปิดไฟกลางคืนนะครับ ไฟหรี่มานะครับ ปุ่มก็จะ
จะพานางไปไหน
มีไฟให้นะครับ พวงมาลัยคุมได้เหมือนเดิมนะครับ
ไปจากที่นี่ องค์ชายได้ในสิ่งที่องค์ชายต้องการแล้ว และนางก็ไม่อยากอยู่ที่นี่ต่อไป
กล้องถอยนะครับ ใช้กล้องถอยหลังเดิมนะครับ
เจ้าพานางไปไม่ได้
ของรถไม่ต้องดัดแปลงใดๆนะครับ เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ แอปอะไรอีกนะครับ ตัวนี้สามารถแบ่ง2หน้าจอได้นะครับ เน็ตลุกทีวีดูไปแล้วนะครับ ดู Netflix นะครับ ตัวนี้เราลง Netflix ไปให้แล้วนะครับ ไม่ใช่ละ ซ้อนกันนะครับ Netflix ลูกค้าเพียงแค่ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ก็สามารถรับชม รายการต่างๆของ Netflix ได้เลยนะครับ อันนี้เราไม่มี อันนี้มันจะถามว่าอัปเดตไหมนะครับ กดโอเคไปก็ไม่อัปเดตนะครับ เพราะว่า มันเป็นเวอร์ชั่นที่ แอบใช้นะครับ โอเค เราก็ล็อกอินเข้าไปปกตินะครับ เหมือนในโทรทัศน์ในมือถือนะครับ แผนที่นะครับ แผนที่อยู่ไหนอยู่นี่นะครับ ปุ่มด่วนเลยนะครับ จะไปไหนดี ค่ำนี้ไประยองนะครับ ไปเที่ยวทะเลดีกว่านะครับ ทะเลใสๆระยองสัตหีบนะครับ บางแสนคนเยอะนะครับ แบ่งสองจอทำง่ายนะครับ ปึ๊บ กดค้างไว้นะครับ ลากไปที่ขอบนะครับ อีกด้านหนึ่งก็กด แบบนี้นะครับ โอเค ก็สามารถรับชมฝั่งหนึ่งก็เป็นทีวี ฝั่งหนึ่งก็เป็นแผนที่ไปนะครับอำนวยความสะดวกให้คนขับนะครับ กลางคืนนะครับ แสงจ้า จะฟังแต่เพลงนะครับ ปิดหน้าจอได้นะครับ เสียงยังอยู่นะครับ สมมติว่าผมจะดู YouTube ตัดปิด อันนี้แรม2กิกนะครับ ความไวก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อย่างที่บอกครับ กลางคืนนะครับ แสงจ้านะครับ กดค้างไว้นะครับ ฟังเพลงต่อได้ครับ แต่อีกทีก็มาเหมือนเดิมนะครับ โอเค
มีเรื่องราวมากมายที่ไม่มี
ไปดูสเปคหน่อยไหมนะครับ ว่าแรม2กิกจริงไหมนะครับ การตั้งค่านะครับแป๊บๆ เมนูแสดงได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ ระบบนะครับเกี่ยวกับแท็บเล็ตนะครับ CPU T3 นะครับ Android เวอร์ชัน9นะครับ โอเคนะครับหน่วยความจำใช้ไปแล้ว 0.9 นะครับจาก 2.1 กิกนะครับแรมนะครับรอมก็ ว่างอยู่ 9 นะครับจากเนื้อที่ทั้งหมด 16 กิกครับ สนใจติดต่อ Alex Auto Shop นะครับ ขอบคุณครับ